ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนลง Shader Minecraft นะครับ <coughs> เสียงแปลกๆก็ขออภัยนะพอดีไม่สบาย เข้ามาที่ App Store เลยนะครับ บอกก่อนนะครับ อันนี้เป็น Minecraft แท้นะครับ พิมพ์ Minecraft เลย นี่นะครับ ถ้าใครยังไม่ได้อัปเดตก็มากดอัปเดตเลยนะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า mod minecraft pe นะครับ นี่นะครับ เห็นคำว่า ดี แอล ไหมครับ กดเปิดเข้าไปเลยนะครับ เข้ามาที่ช่องค้นหาข้างล่างนะครับ กด search นะครับ P R I Z M A นะครับ นี่นะครับ กดอันแรกเลยนะครับ กดดาวน์โหลดข้างล่างนะครับ แล้วกดอันแรกเลยนะครับ พอกดเสร็จก็กดเขียวๆนะครับ แล้วก็กดที่ Minecraft นี่ครับ มันก็จะขึ้นมา แล้วก็เข้าไปที่หน้า Play นะครับ กดเข้าไปที่ Setting นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาตรง Global Result นะครับ ตรงมันถ้าของผู้ชมมันจะมีอยู่ตรงคำว่า My Pack นะครับ ให้กดที่ Shader แล้วก็กด Activate เข้าไป มันก็จะเข้ามาที่ Active ก็เข้าไป Create ได้เลยนะครับ กด Create New World Create New World เข้ามาที่อันล่างสุดนะครับ Experiment แล้วก็คำว่า Graphic นะครับ Vibrant Visual กดเปิดนะครับ กด Turn on นะครับ กด Create ได้เลยนะครับ Create away นี่นะครับ ถ้าใครเข้ามาแล้วยังไม่ได้เปิดมันก็จะเป็น เข้ามาที่วิดีโอนะครับ เลื่อนลงมาล่างสุดแล้วก็มันจะอยู่ที่หน้าของทุกคนจะอยู่ที่หน้าแฟนซีนะครับ ให้กดที่ shader เราได้เลยนะครับ นี่นะครับ อันนี้จะเป็นลื่นทำให้เครื่องลื่นขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะสวยขึ้น แต่เน้นลื่นไว้ก่อนดีกว่านะครับ แค่นี้ก็ใช้ shader ได้แล้วนะครับ นี่ก็จะมีแสงเงาประมาณนี้ ปรับให้มันสวยขึ้นกว่านี้ก็ได้นะครับ นี่ แค่นี้ก็สามารถเล่นได้แล้วนะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ